กราบสวัสดีพี่เพื่อนๆนะคะพบกับเจ๊น้ำพารวยนะคะฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะคะตัวนี้นะคะที่พี่ๆถามมานะคะว่าน้ำใช้สูตรไหนนะคะในการปักสิบล่างนะคะที่เข้ารัวแบบนี้เลยนะคะเข้าทั้งหมดนะคะวันนี้เนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18รอบกันเลยนะพี่ๆนะหลุดแค่2รอบนะคะมานะคะเดี๋ยวน้ำจะมาสอนนะคะผลนะคะน้ำใช้ของค่ายทองหรือว่าค่ายไรนั่นเองนะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะบอกว่าพูดเร็วเกินไปไม่เข้าใจกด stop แล้วฟังได้เลยนะคะถ้าไม่เข้าใจนะคะมีกลุ่มแนวทางให้เข้าฟรีเนาะนะคะ พี่ๆก็ทักขอเข้ากลุ่มแนวทางได้เลยนะคะเพราะบางคนนะคะขี้เกียจคิดหรือว่าขี้เกียจ test นะคะก่อนใช้สูตรนี้นะคะ test ก่อนนะคะ 3-4 รอบค่อยนำไปใช้ไปเล่นกันเนาะ วันนี้นะคะเดี๋ยวน้ำเริ่ม test สูตรนะคะเอาสั้นๆแล้วกันเนาะเริ่ม test ตั้งแต่รอบที่52ให้พี่ๆแล้วกันนะคะ52นะคะ52นะคะ52ผลของ52ก็คือ322นะคะ32277นะพี่ๆ32277นะคะแล้วน้ำนะคะใช้สูตรไหนนะคะปักสิบล่างตัวนี้นะคะคือ6ตัวนะคะ ใครเป็นคนสายเล่นใหม่นะคะมาใหม่นะคะเล่นนะคะให้แนะนำนะคะเล่นแบบสูตรปักนะคะสูตรพิกัดนะคะแล้วก็สูตรวินจะดีที่สุดนะคะการหลุดน้อยหลุดการเสี่ยงมากกว่านะคะเพราะว่าถ้าเกิดเป็นรูท19ประตู2ตัวนะคะมันจะหลุดง่ายนะคะ เป็นปักสิบจะดีกว่านะคะพี่ๆนะปักสิบปักหน่วยปักอะไรเล่นไปได้เลยนะคะเป็นสูตรปักสูตรวินนะคะถ้าเป็นพวกสายคนเล่นใหม่นะคะขอแนะนำนะคะสูตรนะคะก็คือการใช้นะคะสองตัวล่าง ไม่ใช่2ตัว เลข2ของปักหน่วยบนนะพี่ๆเลข2ของตัวนี้นะคะ นับมานะคะ6ตัวนะคะ ดึงตัวมันออกมานะคะแล้วก็นับเพิ่มนะคะอีก5ตัวนะคะเป็น2 3 4 5 6 7นะคะแล้วนำไปเล่นรอบที่53นะพี่ๆ53นะคะผลที่ออกคือ409นะคะ33นะคะเรามาดูซิว่าปักสิบล่างตัวนี้เข้าหรือเปล่าตัวนี้นะคะเข้านะคะ3เข้าเนาะ ขอติ๊กวงไว้อย่างนี้นะคะปักสิบล่างคือตัวนี้นะคะติ๊กถูกแล้วก็เขียนเลข3ไว้นะคะปักสิบล่างนะคะวิธีการเล่นกด2ตัวล่างนะคะแล้วก็ลูดหลังนะคะถ้า รูดหน้านะคะถ้าเป็นรูดหลังจะต้องเป็นปักหน่วยนะคะจำไว้นะคะว่า รูดหน้าคือ10นะคะรูดหลังคือหน่วยนะคะ ถัดไปนะคะก็ใช้นะคะตัวนี้เหมือนเดิมนะคะ9นะคะ9ของหน่วยบนนะคะ นับไปนะคะ5ตัวนะคะดึงตัวมันมานะคะแล้วก็นับไป5ตัว9นะคะ10 11 12 13 14นะคะใช้หลักหน่วยนะคะไม่ว่าจะเป็นหลัก จะเป็น20 23หรือว่า40 50ก็คือดึงแค่หลักหน่วยมานะคะนำไปเล่นแค่นั้นเองนะคะพี่ๆนะ53นะคะ ผลของ54ที่ออกมานะคะ081นะคะ01รอบนี้ก็เข้านะคะ0เข้าเนาะ0เข้านะคะวงไว้เลยนะคะ ถัดไปนะคะ ก็ใช้หลักหน่วยบนเหมือนเดิมนะคะดึงมาแล้วก็นับไป5ตัวนะคะสูตรนะคะแต่ละวันมีเข้ามีหลุดนะคะต้องเทสก่อนนะคะ 3-4 รอบค่อยนำไปเล่นนะคะพี่ๆเนาะ เรามาดูนะคะรอบที่55นะคะ55นะคะ9 5 6นะคะ10เนาะ9 5 6 1 0นะคะตัวนี้ก็1เข้าเนาะ ถัดไปเนี่ยคะหลักหน่วยบนนะคะ6นะคะ6 7 8 9 0 1นะคะพี่ๆเราไปดูผลนะคะ56 094นะคะ53นะคะ ผลนะคะรอบนี้นะคะหลุดไป1รอบนะคะ หลุดไป1รอบนะคะเราก็ตามต่อนะคะ ใช้4ดึงมานะคะนับไป5ตัว4 5 6 7 8 9นะคะรอบที่57นะคะ57 068นะพี่ๆ48นะคะ068 48นะคะผลตัวนี้4เข้าเนาะ4เข้า ถัดไปนะคะหลักหน่วยบนหลักหน่วยบนเหมือนเดิมนะคะหลักหน่วยบนก็คือ8นะ8 9 10 11 12 13นะคะ58นะคะผลที่ออกนะคะ600นะคะ53นะคะ6นะ ไม่ใช่สี่รอบที่54นะคะ54ต้องดึงหลักหน่วยมา2 3 4 5 6 7นะคะ2 3 4 5 6 7โอเคเข้า ตัวนี้นะ1 2 3 4 5 6นะคะ1เข้าแล้วก็6 7 8 9 10ตัวนี้หลุดเนาะ4 5 6 7 8 9เข้า8 9 10ตัวนี้หลุดอีกหนึ่งรอบนะคะ ถัดไปนะคะ0 1 2 3 4 5นะคะ59นะคะ59 0 2 4นะพี่2 3รอบนี้นะคะ4เข้าเนาะ2เข้านะคะขออภัย2เข้านะคะหลัก ปัก10ล่างเนาะ2เข้าโอเคนะคะถัดไปนะคะ หน่วยบนนะคะ4 5 6 7 8 9นะคะรอบที่60นะคะผลที่ออกคือ312นะคะ98นะคะตอนนี้9เข้าเนาะถัดไปนะคะ2 3 4 5 6 7นะคะ61นะคะผลที่ออกคือ443นะคะ30เนาะ3เข้านะคะถัดไปหลักหน่วยบน3 4 5นะคะ6 7 8นะคะ62นะคะ รอบที่62นะคะผลที่ออกคือ4 61ต้องเป็น140 14088 14088 14088ใช่ไหม14088นะคะถัดไปนะคะ62คือ443 30นะคะ2ตัวนี้นะคะตัวนี้หลุดเนาะ ตัวนี้ก็ต้องใช้3 4 5 6 7 8นะคะ3 4 5 6 7 8ตัวนี้3เข้านะคะ3เข้า โอเค3เข้าถัดไปนะคะ3 4 5 6 7 8 63 63 9 7 7นะคะ49นะคะ9 7 7 49ตัวนี้4เข้าเนาะ ถัดไปค่ะ7 8 9 0 1 2นะคะ64 022นะคะ19นะคะ9เข้าเนาะไอ้19 1เข้าเนาะขออภัยค่ะ1เข้านะคะ ถัดไปนะคะหน่วยบนเหมือนเดิมนะคะ2 3 4 5 6 7 65นะคะ65 5 6 7นะคะ73นะคะ7เข้า7 8 9 0 1 3 7 8 9 0 1 2 0 1 2 4นะคะ66นะคะผลรอบที่66คือ521นะคะ48ตัวนี้นะคะหลุดไป1รอบนะพี่นะ หลุดไป1รอบแล้วก็ตามทบต่อนะคะหรือว่าจะหยุดก็ได้นะคะเพราะเราได้กำไรมาแล้วนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12รอบกันเลยเชียวเชียวนะคะ ถ้าจะไปต่อนะคะก็สามารถไปต่อได้เลยนะคะก็เป็น1 2 3 4 5 6เหมือนเดิมนะคะ ถ้าหลุดเกิน3รอบพี่ๆสามารถหยุดเล่นแล้วก็เปลี่ยนสูตรได้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูรอบ67เนาะ67นะคะ67นะผลที่ออก67คือ709นะคะ10นะตัวนี้นะคะ1ก็เข้านะคะ 1เข้านะคะ67นะคะเอาไปเล่น68ก็คือ9 0 1 2 3 4เรามาดูซิว่ารอบ68นะคะ ผลที่ออกรอบ68จะเป็นยังไงนะพี่68นะคะ68 68 68ผลที่ออกนะพี่397นะคะ95นะคะ39795ตัวนี้นะคะตัวนี้ก็เข้านะคะพี่ๆนะ9เข้านะคะ68นะคะต่อยาวๆกันเลยนะคะ68นะคะนำไปเล่นนะคะรอบ69นะคะ ก็คือนะคะใช้นะคะหลักหน่วยบนนะคะนับไปเลยนะคะ7 8 9 0 1 2นะพี่ๆ69นะคะผลที่ออก5 9 7 0 0นะคะรอบนี้นะคะ0เข้าเนาะถัดไปค่ะ7 8 9 0 1 2อีกก็คือหน่วยบนนะคะเป็น7เรามาดูรอบที่70นะพี่ๆรอบที่74ผลที่ออกคือ719นะคะ73นะคะตัวนี้ก็7เข้าเหมือนกัน ต่อไปเนี่ยค่ะ9 0 1 2 3 4เอาไปเล่นรอบที่71นะพี่71ผลที่ออกเนี่ยค่ะคือ397นะคะ98นะคะ ตัวนี้ก็9เข้านะคะคือหน่วยปัก10ล่างตัวนี้เลยเนาะ71นะคะตอนนี้ก็ออกมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะรอบ71นะคะ ตอนนี้นะคะรอบ72ยังไม่ออกนะคะ72นะคะผลที่ให้คือ7 8 9 0 1 2เหมือนเดิมนะคะใช้ตัวนี้หลักหน่วยนับไปนะคะ อยากรู้ว่ารอบ72เข้าไหมนะคะก็ไปตามกันในกลุ่มได้เลยนะคะพี่ๆตัวนี้นะคะก็เป็นสูตรปัก10ล่างนะคะที่น้ำวางเข้าดีนะคะก็เลยนำมาแบ่งปันพี่ๆกันนะคะตัวนี้วางเข้าดีเข้ายาวๆกันเลยนะพี่ๆหลุดแค่3รอบเองนะคะไม่หลุดเกิน3รอบไม่เป็นไรนะพี่ๆนะ สำหรับวันนี้นะคะน้ำลาไปแล้วเดี๋ยวจะหาสูตรแล้วก็เทคนิคดีๆนำมาฝากพี่ๆอีกนะคะสวัสดีค่ะ